สวัสดีครับผมงานนี้ก็ได้เข้าหน้างานของลูกค้านะครับ โจทย์ของลูกค้าวันนี้คือต้องการนะครับติดตั้งปั๊มน้ำนะครับดูดจากบ่อโบกบาดาลนะครับผมความลึกราวๆประมาณ แปด เมตร ดูดขึ้นถังนะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะใช้ไปรดน้ำต้นไม้นะครับผมตัวนี้จะเป็นถัง สองพัน ลิตรของลูกค้านะครับผมเราจะใช้ดูดขึ้นมาเก็บบนถังนี้หนึ่งส่วนนะครับผมแล้วก็เอาไปใช้ในบ้านนะครับผมเราก็ได้แบบแล้วก็วางโครงนะครับผมเริ่มทำการติดตั้งนะครับผมลูกค้าต้องการก๊อกน้ำไว้ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับผมโดยที่ไม่ต้องการให้โชว์ท่อนะครับผม ทุกอย่างเราจะฝังดินหมดนะครับผมยกเว้นตัว ปั๊มนะครับผมตัวปั๊มเราอาจจะโชว์นะครับผมเพราะว่าก็เป็นเหตุจำเป็นนะครับลูกค้าต้องการให้วางปั๊มน้ำข้าง บ่อบาดาลนะครับผมไม่ต้องการให้วางที่ปากบ่อนะครับผม ก็จัดให้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะครับผม นี่ครับมีบอลวาล์วให้หนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็ทำการเช็คนะครับทำตรวจสอบระบบนะครับผมส่วน ตรงทางขึ้นถังนะครับผมจะใช้งานได้ร่วมกันสองทางนะครับผมจะเป็นประปาหนึ่งส่วนแล้วก็จะเป็นบาดาลหนึ่งส่วนครับเราจะใช้เป็นเช็ควาล์วนะครับเป็นตัวกั้นน้ำนะครับผมไม่ให้น้ำย้อนกลับไปที่ประปานะครับผม ก็ให้น้ำขึ้นถังมาโดยตรงเลยนะครับผม นี่ วางแบบเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ต่อทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ได้ทำการเทสนะครับเช็คระบบนะครับผมแล้วก็ ทำการไล่อากาศนะครับผมโดยคลิปนี้ก็คือเป็นการไล่อากาศกรอกน้ำนะครับผม การกรอกน้ำเนี่ยคือท่อดูดทั้งเส้นนะครับต้องมีน้ำนะครับผม เราก็ต้องทำการกรอกนะครับผมแล้วก็เปิดเครื่องเพื่อเทสดูดน้ำขึ้นมานะครับผม
พี่น้ำเลย
อพอน้ำขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็ต้องปิดปั๊มนะครับผมแล้วก็เปิดก๊อกปลายทางนะครับผมเปิดก๊อกปลายสาย
ใส่ โอ้
หลังจากเปิดเสร็จแล้วครับผมตอนนี้คือการรอนะครับผมรอนะให้ปั๊มน้ำทำดูดน้ำขึ้นมานะครับผมไล่ไปตามสายยางครับเพราะว่าเราจะใช้สายยางนะครับในการเทสในระยะทางครับสายยางตัวนี้ครับความยาวประมาณร้อยเมตรนะครับผม
โอ้เหี้ย
ก็ตอนนี้คือกำลังไล่อากาศออกไปอยู่นะครับผม น้ำกำลังออกมาฮะอืมตัวนี้เป็นน้ำค้างสายนะครับผมอาจจะยังมาไม่เต็มนะ สายยางหนึ่งร้อยเมตรนะครับปั๊มสามร้อยวัตต์นะครับผม นี่
แล้วก็ปิดไป
ในจังหวะนี้ก็ ถ้าเวียนหัว ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าตากล้องก็ต้องอ่าทำงานนะครับประกอบปั๊มเข้าในสภาพเดิมนะครับผม ท่อตัวนี้เราจะฝังดินทั้งหมดเลยนะครับผมรวมถึงของสายไฟด้วยนะครับสายไฟเนี่ยทุกอย่างเราจะเอายัดใส่เข้าไปในตัวปั๊มเลยนะครับผม อ่าแล้วก็จะมีตู้เบรกเกอร์นะครับควบคุมอยู่ตรงข้างกำแพงพุ่มไม้นะครับผมอ่า นี่ครับ สวยงามครับผมนี่ตอนนี้